ปรานายามะเห็นไหม เมื่อก่อนไม่ได้ฝึกอานาปานสตินะคนจะเข้าใจผิด หลง เทคนิคเยอะไปผ้ามัวไปเอาความเห็นตัวเองมาใส่ นี่เขาเรียกว่าเพี้ยน มันก็เลยผ้ามัวไปหมดไม่รู้อะไรสับสนไป ที่จริงอานาปานสติเนี่ย เป็นของดั้งเดิมนะเป็นต้นตอที่พระเจ้าตรัสรู้เนาะ ซึ่งตัวพวกเราเอง เนาะ ไปฟังมาเยอะไปเรียนมาเยอะเกินจนสับสนตัวเองเนาะ แล้วทีนี้ก็เอาตัวเองมาสรุปตัดสินว่าตรงนั้นผิดตรงนี้ถูกมันก็เลยเพี้ยนโดยไม่นำเอาพระพุทธเจ้าเป็นทางเป็นหลัก ซึ่งหลวงตาเคยพูดตลอดว่าสิ่งไหนพระพุทธเจ้าไม่สอนอย่าไปทำมันเสียเวลา ใช่ไหม การเข้าจะสู่สภาวะแห่งธรรมนั้นเนาะมันต้องเป็นไปตามธรรมก็คือคำสอนใช่ไหมพระธรรมคำสอน น่ะเห็นไหม หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ซึ่งพูดมาเนี่ยหลายปีแล้วหลวงตาก็ไม่ค่อยอยากพูดอีกนะ แต่ก็ค่อยๆเตือนให้เข้าสู่ทางถ้าจะออกนอกทางอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนวัวเหมือนควายเอาเชือกพัดตีบ้างเอาโหไม่เลียวตีบ้างเข้าทาง มันดื้อเนาะ เพราะฉะนั้นการภาวนาจริงๆอ่ะไม่ใช่ไปคำพูด สมาธิไม่ใช่ไปนั่งใช่ไหมนิสีติบัลลังกังนั่งคู่ขาเข้ามา เนี่ยคู่แบบไหนก็ได้เนี่ยก็ถือว่านิสีติเรียกท่าดอกบัวเห็นไหม พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าซ้ายทับขวาทับซ้ายเลยนั่งตัวตรงลงรงสติมั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เห็นไหมเอาความถนัดเนี่ยเขาเรียกท่าดอกบัวมันเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมนั่งรัตมาธิ เห็นไหม นะ ก็มีแต่คนไทยลาวเขมรหรืออะไรเนี่ยที่นั่งพระเพียบเนี่ย ที่ยังอ่ะศรีลังกาอินเดียเขานั่งขัดสมาธิกัน เขาเรียกตะมาดตะมาดตะมาธิเห็นไหม ที่จริงนั่งเหมือนกันนี่แหละผู้หญิงผู้ชายถ้านั่งคำว่านั่งนิสีติบัลลังก์นิสีแปลว่านั่งอ่ะนั่งแบบไหมเห็นไหมผ้านิสีที่ของพระถือเห็นไหมผ้าปูนั่งเข้าใจไหม ที่จริงเราไปกำหนดกฎเกณฑ์ มันก็เลยมีแต่รูปแบบ ที่จริงสมาธิไม่ใช่นั่ง สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นคือมีสติสติมั่นสติเจริญ นะ กำลังใจกำลังจิต กำลังใจก็คือกำลังจิตง่ายๆเนาะ ถ้าเหมือนร่างกายเราเนี่ย แข็งแรงขนาดไหนก็ตามถ้าใจไม่มีกำลังใจเศร้าหมองล่ะ หมดแรง เห็นไหม อยู่ที่จิตอยู่ที่ใจจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวสำเร็จด้วยใจนะ ไม่ได้สำเร็จอยู่ที่คำพูด <laughs> ฮะ เข้าใจไหมจิตคือเจตนาคือกรรมนี่ดูดีๆดูความคิดดูหัวใจตัวเองนะ เนาะเลาะไปดูเมื่อเช้ายันเย็นเนาะเลาะไปดู งานที่เราสร้างคิดว่า เดือนธันวาคงจะเสร็จแล้วก็จะปรับเข้าสู่ หมวดให้มันลงตัวกันเห็นไหม งานก็มีเยอะเก็บถนนเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้เหลือแต่ที่พักพาอาศัยเห็นไหม สร้างมันก็อย่างว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดีเห็นไหมกว่าจะทำที่นึงก็ อย่าลืมนะ มันก็ต้องมีเหตุมีปัจจัยของมัน บางคนก็มันก็จะเป็นแบบหน้าที่แบบนึงอย่างหลวงตาเนี่ยก็นิ่งนอนใจไม่ได้จริงไหม นอนใจไม่ได้วางใจไม่ได้ถ้าพูดถึงเรื่องงานน้ำเอ่ยเนี่ยไฟเอ่ยเนี่ยไม่สั่งไฟมาทำ กดไฟมาเห็นไหม ทำไฟของเพื่อจะเพิ่มไม่อยากให้ไฟมันตก ถ้าไฟตกไฟเกิน ไฟมันจะเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าก็พังหมด เรียกว่าไฟดับไฟอะไรเห็นไหมพยายามจะหาทางแก้ไขพวกนี้อยู่ เพื่อให้ลงตัวให้ balance ตัวให้มันใช้ได้แบบ เสถียรมั่นคง เห็นไหม นี่คืองาน นี่กำลังหาช่องว่า ทำตรงไหนทำที่ตรงไหนนี่ไปเลาะดูตอนเช้าตอนเย็น ที่เขาให้กำลังใจมั่งนะ แต่บางทีเนี่ยกูก็ต้องให้กำลังใจตัวเองชาร์จตัวเองให้เต็มที่เหมือนกันนะ จริงไหม เฮ้ยจะทำยังไงวะนี่ก็น้ำท่วมเห็นไหม น้ำท่วมสิงห์บุรีอยุธยาหนักหาดใหญ่หนักกว่าตอนนี้ เห็นไหม ก็ต้องลงไปหาดใหญ่แล้วตอนนี้ กูไม่ได้ลงไปนะแต่ มูลนิธิเราลงไปเห็นไหมยังไม่ได้กลับบ้านเลยพวกจิตอาสาก็หลวงตาก็ต้องหา support เรื่องเห็นไหม มีเรือมีรถไปแล้วมันไม่มีน้ำมันมันก็ไปไม่ได้เห็นไหมแล้วจะทำยังไงจะช่วยพี่น้องชาวใต้ อย่างน้อยก็เราช่วยไม่ทิ้งกันเห็นไหม บางคนก็อดข้าวอดน้ำน้ำท่วมเห็นไหมต้องเอาเรือนำเข้าไป พอดีเราก็มีเรือเนาะ นี่นำเข้าไปถึงแล้วเห็นไหม เราเรียกว่าเราคนไทยไม่ทิ้งกัน นะทีนี้หลวงตาก็ต้อง ดูว่า จะทำ อะไรเพิ่มเติมไหมข้าวกล่องอย่างเงี้ยน้ำดื่มสำคัญ เพราะมันตัดขาดเห็นไหม เรากินอิ่มเราสบายนอนโอ้ยกูไม่เดือดร้อนหรอกช่างหัวมันอย่างเงี้ยโอ้ปล่อยวางอย่างเงี้ย บางคนก็จะคิดอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องของกูอย่างเงี้ย ได้คิดอย่างนั้นก็ได้เนาะแต่สำหรับเราเป็นมนุษย์ ชาวใต้ เวลาเราเดือดร้อนภาคอีสานภาคเหนือ น้ำใจแห่งชาวใต้ก็หลั่งไหลเข้ามา พอเขาเดือดร้อนน้ำใจเราก็ต้อง นะเห็นไหมหลั่งไหลไปช่วยเขา เพื่อผ่อนคลายเพื่อบรรเทาทุกข์ เห็นไหมโลกมันค่อยจะเย็นน่าอยู่มีน้ำจิตน้ำใจเมื่อเช้าหลวงตาก็ แต่เช้าแล้ว จิบโทรศัพท์มาไลฟ์สด เนาะส่งกำลังใจไปถึงพี่น้องหาดใหญ่สงขลา เห็นไหม เห็นไหมเราก็ต้องนี่คือหน้าที่ที่จะช่วยที่จะบรรเทาทุกข์เพื่อประสบอุทกภัยเห็นไหม เราหนาวเขาน้ำท่วมเห็นไหม เนี่ยหลวงตาก็ส่งไปแต่เมื่อวานเนี่ยวันนี้ถึงแล้วลงหน้างานแล้ว แล้วก็จะจัดเตรียมข้าวกล่อง เครื่องดื่มข้าวสารอาหารแห้งเห็นไหม เตรียมไปเนาะ นี่เห็นไหม งานมันไม่ใช่แบบมีแต่ ฮะจริงไหมบางทีก็ไม่มีเวลาที่จะไปนั่งคุยนั่งพูดกับใครจริงนะ โอ้ยนี่ก็ต้อง จัดการวันนี้ ซื้อเหล็กอีกแล้วชุดแม่ชีหมดแล้วเหล็กอาทิตย์เป็นแป๊บเดียวกองเบลอหมดเลยนะทำกุฏิ ฮะ ซื้อทีหนึ่งเหล็กๆอะกองเบลอเลยหมดไปแล้วเห็นไหมอาทิตย์ละกองเห็นไหมวันนี้ก็ต้องไป นำเข้ามา เพื่อไม่ให้ช่างเขาหยุดเห็นไหมมันต้องเชื่อมต่อใกล้จะหมดก็ต้องอัดเข้าไป เห็นไหม อาทิตย์หนึ่งก็ 4-5 แสนนะเฉพาะเหล็กเห็นไหมเฉพาะกุฏิไม่ชีอย่างเดียวนะไม่ได้รวมอย่างอื่นใช่ไหมมันหลายจุด งานหลวงตาก็เลยมีทั่วไป อันนี้ระบบน้ำก็เรียกว่ายังไม่สมบูรณ์ตรงที่หนึ่งไปดูแล้วอันตรายก็เลยต้องเสริมเข้าไปอีกเนี่ยสั่ง สายเข้าไป ประมาณ4 กิโลอ่ะอัดใส่4 นิ้วอัดเข้ามา เพื่อจะเติมน้ำให้เต็มเห็นไหม มันสารพัดอ่ะเนาะ ในสมอง มันมีเนี่ยบวมแล้วสมองกูตอนนี้บวมแล้ว <laughs> มันทำงานแบบ 700% น่ะจากคนธรรมดา มันต้องเพิ่มสูงขึ้นอ่ะจริงไหมแล้วคนพันกว่าคนนี้ต้องกิน ต้องอยู่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเรา ถึงบอกว่า เกิดเป็นคนเนาะ เราทำงานทำประโยชน์ นะ ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านพระพุทธเจ้าบอกเนาะ นี่ใครอยากร่วมปันน้ำใจสู่ชาวใต้ ได้นะคนละเล็กละน้อยเนาะ ปันน้ำใจสู่ชาวใต้ นี่มีชาวใต้ แม่ชีอยู่ใต้มีไหมยกมือขึ้นดิ เนี่ยใต้ไหนใต้ถุนเหรอ อันนี้มีไหมทางเนี้ย มีนะ นี่หาดใหญ่หนักปีนี้หนักมากในรอบหลายสิบปี ที่ไม่เคยเจออย่างเงี้ยเนาะ หลวงตาก็ บอกไปจนกว่าจะเข้าสภาวะปกติเนาะ ค่อยจะ สั่งกะถอนกำลังขึ้นมาตอนนี้ให้อยู่ตรงนั้นเต็มที่ก่อนเนาะเห็นไหม งานเรามีแต่งาน หนักพอสมควร หนักพอสมควร กูจนผอมขึ้นตอนนี้ไม่ใช่ผอมลงนะผอมขึ้น มากว่าจะตายเนาะ ก็บอกเขาไม่ต้องทอนอย่างนี้ไม่ได้หรือไง ไม่ <laughs> แหมเป็นกูเราไม่ต้องทอนมันจะเพิ่มให้กูนะ เดี๋ยวก็ได้แล้วเผื่อไม่มีหนาวนี่เผื่อไม่มีชีตายพระตาย ง่ายๆเดี๋ยวก็ได้แล้ว เอาไว้สัก2 คืนนี่เนาะ เห็นไหม มันลูกไปอยู่ไกลขนาดไหนไหมไม่มีรถใช้ไม่มีพาหนะวันนี้ก็ส่งสั่งให้ปุ๊ก บริษัทโตโยต้านะให้นำรถไปให้เนาะอยู่โน่นเชียงรายโน่นนะ เนาะ จะไปใช้รถเล็กๆรถเก๋งก็ไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องเอาฟอร์จูเนอร์ขึ้นไป เห็นไหมวานนี้ ไปไกลกันมัน อย่างนี้ก็ต้องอยู่ใน ลูกเนาะพ่อแม่เห็นไหม มันจะชั่วจะดีก็ลูกตัวเองนะ ลูกศิษย์ลูกหาก็เหมือนลูกเรานี่แหละเห็นไหมเห็นไหม ไม่มีที่อยู่อาศัยเขาไปอยู่ว่าตั้งครอบครัวใหม่นะอย่างครูบานิกรอย่างเงี้ยเอาอีกแล้ว เอาช่วยไปหนุนเกื้อหนุนไป บังเอิญเนาะ นี่มาพูดกลับมาวกไปที่ธรรมะ เนาะ สิ่งสำคัญงานสำคัญที่สุดก็คือการปฏิบัตินะ อย่าเห็นงานใดสำคัญ ไปกว่าทำให้ตัวเองพ้นทุกข์นี่คืองานหลักงานใจ ถ้าเรามีคนหนึ่งมีศักยภาพที่พ้นออกจากทุกข์ มันก็จะช่วยคนอื่นได้เยอะมากคนหนึ่งก็มีศักยภาพ รู้ไหม จากคนหนึ่งคนธรรมดาคนหนึ่งเห็นไหมอย่างสมมติเนี่ยเอาอย่างง่ายๆอย่างหลวงตาเนี่ย เห็นไหมก่อนก็ไม่มีใครรู้จักข้าวยังไม่มีจะกินเลยบิณฑบาต 2-3 วันในฉันหนหนึ่งเห็นไหม อยู่กระต๊อบอยู่ตามป่าตามภู งานหลักก็เน้นไปที่งานปฏิบัติเพื่อตัวเองนำตัวเองออกจากทุกข์เห็นไหมเมื่อจนถึงที่สุดแล้วมันก็ต้องกลับมาวกกลับมาเห็นไหม พอกลับมามันก็จะมีประโยชน์มากเห็นไหม ต่อคนหลายคนเนี่ยหลวงตาถึงเน้นไปที่คน หลวงตาว่าลงทุนแสนล้านก็คุ้มค่าถ้าได้พระอริยะองค์หนึ่งเข้าใจไหม พวกเราก็เหมือนกันเนี่ยลองดูนะ มีลูกเจี๊ยบแตกออกจากเปลือกไข่เนี่ยกูนั่งกกไข่อยู่เนี่ยเนาะนั่งฟักไข่อยู่เนี่ย แตกออกมาสักเจี๊ยบลูกเจี๊ยบสัก 2-3 ตัวเนี่ยโตมาเนี่ยมันก็ โอ้ขันได้แล้วช่วยคนอื่นได้แล้ว นี่มันจะเป็นประโยชน์มากต่อโลกต่อบุคคล เห็นไหมนี่ เพราะฉะนั้น ถือว่า เราเนี่ยอยู่ในเปลือกไข่อยู่กำลังฟักหลวงตาก็นั่งกกไข่อยู่เนี่ยเห็นไหม ก็ขอให้พวกเราเนี่ยมั่นใจในธรรมมั่นใจในความเพียร มั่นใจในพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เห็นไหม มันไม่มีอะไรหรอกเกิดมาไม่ว่าจะยากดีมีจนมีทรัพย์สินเงินทองมากเท่าไหร่ มันก็แก่มันก็เจ็บมันก็ตายอยู่ดีเห็นไหมมันเป็นสัจธรรมไม่ใช่ความเชื่อ มันเป็นความจริงเห็นไหม ไม่อยากแก่มันก็แก่ไม่อยากเจ็บมันก็เจ็บไม่อยากตายมันก็ตายเห็นไหมเมื่อวานเนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมขาข้างนี้ใช้ไม่ได้อยู่ดีๆเนี่ยเห็นไหม ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้ว กำลังพักผ่อนอยู่เขามาจับมันหมด นี่อัดขัด ตึงขึ้นมาทันหันเลยแบบ โอ้โห นะขยับไม่ได้เลย แล้วมัดแน่น เป็นเกลียวอยู่ขาเนี่ย โอ้โหทีนี้ก็ต้อง หยุดทั้งหมด ต้องนั่งใช้ตั้งนานกว่าจะคลายออกเดินก็ไม่ได้อีกแล้ว ผ่านไปชั่วโมง2 ชั่วโมงลองลุกขึ้นมาเดินดูยังเจ็บอยู่เลยตอนนี้ เห็นไหมอยู่ๆนะไม่ได้มีปี่มีขลุ่ย เขาบอกตะคริวมันไม่ใช่ตะคริวหรอก คือมันอัดแน่นเกิน เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เหมือนคนจะตายเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะ มัน ขึ้นมาปุ๊บเดียวเนี่ยเห็นไหมอย่าประมาทมีสติ มีสติ มาเมื่อเช้าก็ไปดูงานหน้ากุฏิอีแป๊วก็ไปทำตรงนั้นตรงข้างๆมันก็ไม่ทำอะเนาะ อ๋อถ้ากูไม่บอกก็คง <laughs> ต้องให้กูไปทำเองมันคิดไม่เป็นนะต้องทำตรงนี้นะเดี๋ยวกำลังจะทำอะไรนะ ทำที่จอดรถใหม่เพื่อให้มาตรฐาน เข้าออกสะดวกสบายง่ายขึ้นไม่อันตรายใช่ไหม ดูงานเนี่ยไปดูพูดถึงโรฮิงญาก็ต้องไปดูว่า น้ำไปดูน้ำแล้วมัน 3-4 บ่อนี้ที่ลงทุนไปเนี่ย ไหนจัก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 เท่ากับเยี่ยวเนี่ยเอาเลยไม่ไหวแล้วไม่ปลอดภัยแล้วเว้ย น้ำใต้ดินนะเนาะ นี่ลงทุนไปเกือบล้านนั่นน่ะในน้ำเอากระป๋องไป30 นาทีก็เต็มกระป๋องจะพอเหรอ ก็ไม่ไหวไม่ไหวสั่งใหม่ตอนนี้ใช้ท่อ4 นิ้วอัดขึ้นมาจากเขื่อนเลย เนี่ยต้องสั่งท่อ PE แบบขนาดพิเศษแรงอัดสูง ใช้เครื่องสูบปั๊มใหญ่โน่นอัดมา หลายกิโล เห็นไหมเห็นไหมต้องสัตว์ หลวงตา ไปแวะดูตรงนั้นตรงนี้ก็สั่งการไป ใช้เงินทั้งนั้นเลยเห็นไหมฮะ มันเพื่อหน้าแล้งเนี่ยเห็นไหมไม่ได้นะแล้งเนี่ยใช้น้ำเยอะ เพราะฉะนั้นเนาะ พวกเราต้องทำหน้าที่ตัวเองให้สมบูรณ์คือปฏิบัติอย่าทิ้ง เนาะ ถึงจะหลวงตาจะอยู่ไม่อยู่ก็ต้องปฏิบัติไม่เห็นก็ต้องปฏิบัติ จะปรับ ทุกอย่างก็ทำงานได้เยอะกว่าสมัยก่อนก็ โอ้ยไม่สนใจเรื่องพวกนี้หรอก อัดเข้าไปสู่อานาปานสติอย่างเดียวเลยสมัยออกปฏิบัติ หลวงตาเนี่ยขึ้นอยู่บนเขาไม่ได้สนใจใครเลย ฮะ อยู่คนเดียวเลยนี่ทั้งวันทั้งคืนน่ะ ฮะ 2-3 วันลงมาบิณฑบาตฉันหนหนึ่งกลับรีบกลับขึ้นไป เห็นไหมเข้าสู่ตรงกลมเข้าสู่ทุกกิริยาบถมีสติอยู่ในลมหายใจอยู่ในความรู้สึก เห็นไหม ไม่ได้ทำเล่นๆเด้ หลวงตาเคยตั้งสมมติฐานพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์เป็นพระชายอยู่สะดวกสบายพระองค์หนีออกจากวังไปทรงบวชไปทรงผนวด อยู่ในป่าในเขาลำบากยากเข็ญ กว่าจะได้ ศึกษาฝึกฝนตัวเองกว่าจะได้ตรัสรู้แล้วเอานำสิ่งที่พระพุทธเจ้าน่ะพระองค์ทำ มาบอก เห็นไหม มาบอกมาสั่งสอนเนี่ยธรรมะ เห็นไหม พระองค์เสียสละมากไหมที่ว่าความสุขทางโลกที่ปนเปื้อกันเนี่ย ฮะ ยอมทุกข์ทรมานอดอยากเพื่อจะพุ่งเข้าไปสู่ธรรมตัวเนี้ย เห็นไหมพวกเราก็เหมือนกันเห็นไหมมีคนชี้ทางเห็นไหมมีคนส่องไฟให้เดิน จริงไหม เรายังจะไม่เดินอีกเหรอ แสงสว่างแห่งธรรมนี่แสงสว่างแห่งปัญญาเนี่ย ฮะ ไม่มีอะไรไม่แลกมาหรอก ไม่มีอะไรฟรีหรอกบอกให้ไม่มีอะไรที่ไม่ลงทุนหรอกเรียกว่ากรรม ไม่มีอะไรที่ไม่มีเหตุหรอกมีเหตุมันต้องมีผล มีแต่ล้วนสร้างเหตุเองอะไรเหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุน้อยผลน้อยเหตุพิเศษผลพิเศษเห็นไหมเหตุปัจจโยฮะไม่มีของฟรีในโลกนี้ ฮะ จริงไหมแต่เราเนี่ยทำน้อยๆก็อยากได้มากๆเรื่องของตัณหา เรื่องของความไม่พอดีแห่งจิต เห็นไหมทำน้อยแต่อยากได้เยอะ นี่เรื่องของตัณหา เรื่องของความอยากเนาะแต่ผู้ที่เข้าไปถึงแห่งธรรม ทำมากๆก็เหมือนไม่ได้ทำเห็นไหมเมื่อไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย เนี่ยหยิบนั่นหยิบนี่มา ดึงจากคนนั้นมาคนนี้มา กู้ไปกู้มาดึงไปดึงมาเป็นหนี้ก็400-500 ล้าน ก็มีนะทุกวันนี้ กู้นี้ก็กำลังแล้วล่ะ แต่ดีว่ายังไม่เป็นหนี้ หนี้ก็ใช้ไปหมดแล้ว เหลือนิดหน่อย พอกล้อมแกล้มเห็นไหมตอนไม่บวชเลยไม่เป็นหนี้นะ ตอนมาบวชเนี่ยเริ่มเป็นหนี้แล้วกูเห็นไหม สมัย ก่อนเนี่ยไป ตรงกุฏิอีแป๊วเนี่ยว่าจะขึ้นไปทำทางขึ้นไปนี่โอ้ยนะ ลำบากมากต้องทุบหินต้องมือแตกกับพระ อันนี้สะดวกสบาย พอมันสบายมันจะลืมตัวก็เลยพูดบ่อยๆให้มันสำนึกมั่งว่า มันไม่ได้มาแบบไม่มีอะไรแลกมาใช่ไหม มันต้องต่อสู้ธรรมะก็เหมือนกัน ธรรมะนี่สบายกว่าแค่ดูลมหายใจเข้าหายใจออก แค่นี้ ลงทุนหน่อยอยู่คนเดียวให้มาก อย่าไป คุยกันมากออกข้างนอกหมดทำนั้นไม่ไปทำข้างนอกไม่ได้ทำภายใน ทำภายในต้องดูสังเกตสิกขติสังเกตจิตใจตัวเอง สังเกตดูสิกขติแปลว่าสังเกต สีตามรู้ตามดูเห็นไหมอ่านจิตอ่านความคิดเรา นั่งดูมัน ถ้าไปคุยกันมากๆเนี่ย นะ เอาละ ออกข้างนอกแล้วไปยุ่งกับคนนั้นคนนี้คิดไปแล้ว หลงความคิดไปแล้วเข้าใจไหมครูบาเล็กสายมายังโอเคนี่สั่งสาย PE มาไม่รู้กี่ร้อยเมตรไม่รู้เนี่ยเห็นไหม มาอัดไปจากต้นขึ้นมาเลย เห็นไหม พวกช่างพวก ทำแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยพาเราเห็นไหมเพื่อจะ ให้มีน้ำใช้แบบสมบูรณ์ น้ำใช้สมบูรณ์แต่น้ำที่จะเอามา รดต้นไม้อะเข้าสระเนี่ยสำคัญ ต้องตาอยากให้มี ที่ตอนนี้ไฟฟ้าก็รู้สึก ทางเมืองโบราณทางคุณปรินเนาะกับทีมงาน เนี่ยมาติดตั้งข้างบนให้เพิ่ม ปริมาณไฟให้สมบูรณ์ขึ้นเห็นไหมไฟเราจะเสถียรแล้วก็ไม่ดับ เข้าใจไหมไม่ดับเป็นโซลาร์เซลล์แบบที่พัฒนาแบบยุคนี้ก็ตัวเนี้ย ที่สุดของโลกนี่ที่เอามาติดเนี่ยไม่ใช่พูดเล่นถ้าไฟฟ้าทางนั้นดับ ทางนี้จะอยู่ได้2 วัน เราจะอยู่ได้2 วันถ้ามีแดดอยู่อย่างเงี้ยดูละอยู่ได้ตลอด ใช่ไหม เนี่ยติดตั้ง เพิ่มเข้ามา แต่หลวงตาอยากให้เมื่อวานยังเข้าไปคุยอยากให้มัน เสถียรมากกว่านี้สำหรับครัวก็เลยจะให้ติดที่ครัว คือครัวใช้ไฟเยอะคือ ให้ใช้ตลอด24 ชั่วโมงได้เลยเห็นไหม กำลัง เนาะนี่เป็นไฟโซลาร์เซลล์ ที่พัฒนามาถือว่าเป็นดีที่สุดในปัจจุบันนี้ตัวเนี้ย พัฒนาแบบ ไม่ต้องใช้แสงแดดมาก ใช้แค่มีแสง UV ก็ใช้ได้แล้วขอให้มีแสงว่างั้นเถอะ เนี่ยถือว่าขออนุโมทนากับเมืองโบราณ นะ คุณปรินเมืองโบราณ วิริยะประกันภัย นะ แล้วก็ขออนุโมทนากับบริษัทเชอร่าประเทศไทยจำกัด ที่มอบบริผลิตภัณฑ์เชอร่ามาร่วมนะสร้างกุฏิสร้างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ แล้วก็อนุโมทนากับเพื่อนๆทุกคนนะน้ำมันพืชเกสรบริษัทเหรียญแหลมทองบริษัทเหรียญชัยเนาะโกกิเนาะ เห็นไหมได้หลายบริษัทที่ร่วมสนับสนุนร่วมทุนกับเรา ตอนนี้บ่อน้ำพระอินทร์จำกัดมหาชน กำลังก็มีว่าเข้าหลักทรัพย์แล้วตลาดหลักทรัพย์แล้วมีหลายบริษัทร่วมทุนกันเนาะเป็นหจก.แล้วนะ สำหรับตัวหลวงตาเองก็แค่เป็นผู้ ประสานงานเนาะประสานงาน นะ แต่ได้ยินนะเห็น เขาส่งให้ที่หาดใหญ่รู้สึกอาการหนักพวกเราก็จะไม่ทอดทิ้งกัน เนาะย้ำไปที่หาดใหญ่กำลังประสบอุทกภัยอยู่ เนาะสงขลา พี่น้องชาวใต้เรา ตอนนี้มูลนิธิหลวงตาสินทรัพย์หรือพระสิ้นคิดเดินทางเข้าไปอยู่ที่หน้างานแล้ว ย้ายออกจากสิงห์บุรีอยุธยาแล้วเดินทางไปที่หาดใหญ่สงขลา เห็นไหม เพื่อจะไปบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัย เนาะ ที่หาดใหญ่ เนาะ แต่ไปก็ไปมือเปล่าก็ไม่ได้เนาะ ต้องมีข้าวปลาอาหารมีน้ำมียารักษาโรค ไปบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือเพื่อนเราที่หาดใหญ่เนาะ พวกเราก็ขอส่งกำลังใจให้กำลังใจ พี่น้องชาวใต้เนาะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ขอส่งกำลังใจส่งข้าวกล่องไปด้วย <laughs> น้ำดื่มเนาะ นะ โดยหลวงตาเนี่ยจะทำให้หน้างานเนี่ยทำข้าวกล่อง นะโดยใช้เงินปัจจัยวันละ เป็นวันละ10,000 บาทก็แล้วกันทำข้าวกล่องนะ น้ำวันละประมาณ 5,000 น้ำดื่มมาเนาะ 5,000 บาทก็เป็น 15,000 และค่าน้ำมันเรือ น้ำมันรถเนี่ยวันหนึ่งก็ 5,000 เป็น 20,000 แล้วก็ เหลือนั้นก็เป็นทำอาหารแห้งเข้า ถุงยังชีพเห็นไหมวันละ 30,000 บาท เนาะ ลงตัว เมื่อก่อนเนี่ยวันละ 50,000 นะ ถ้าหนักไปชุดใหญ่แบบ ต้นไปไอ้ปะทะเนี่ย สงครามอ่ะที่ปะทะ ชายแดนเนี่ยวันละ 50,000 นะ 50,000 หรือ 60,000 นี่แหละ 50,000 บาท ต่อวันนะอันนี้วันละ 30,000 เนาะ นี่ไป สิงห์บุรีไป อยุธยาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้เคลื่อนทัพไปที่หาดใหญ่เนาะน้ำขึ้น นะไวมาก แล้วก็หนักมากที่หาดใหญ่ พวกเราขอส่งกำลังใจไปเนาะทางเหนือหนาวทางอีสานหนาวทางใต้ฝนตก เป็นฤดูพายุ เห็นไหม เห็นไหม ฤดูนี้เป็นฤดูพายุเข้าภาคใต้เรา เห็นไหม ถ้าไม่มีเหตุพวกเราก็ไม่ได้สร้างเหตุเนาะ เห็นไหม ดีแล้วที่ได้มีที่ให้เราสร้างเหตุเหมือนนักร้องเหมือนศิลปินมีเวทีแสดงนั่นแหละหลวงตาก็ เยี่ยม แบบ ไม่ปฏิเสธเลยนะ เนี่ยเห็นไหม ลุยสั่งลุยอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหมือนสั่งพวกเธอลุยเนี่ยปฏิบัติอย่างเดียวอย่างเงี้ย ลุยจริงไหม สู้ๆอะไรนะ จำได้แค่นี้ กูตอนนี้ขยับแล้วจะคอเหมือนกันนะจริงไหม ว่าจะลดน้ำหนักก็พยายามที่สุดแล้วตอนนี้ คิดว่าตัวเองผอมลงไม่ใช่ผอมขึ้น แล้วพวกลูกศิษย์ลูกหาก็ยุว่าหลวงตาอย่างนี้นะน่ารักมันว่า ใช่น่ารักกูน่ะเดินลำบากแล้วตอนเนี้ย เนาะ กูใกล้จะเป็นนกควินควินแล้ว ว่าแต่เขา อีเหนาเป็นเองแล้วกูตอนเนี้ยน้ำหนักขึ้นทั้ง3 กิโลอ่ะไม่น้อยเลยนะ นะ เตรียมตัวกินข้าวกัน